เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับในผมมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ปี 2013 Toyota Altis นะครับกับราคาเพียง 67,900 บาทเท่านั้นเองสวยๆถูกๆครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบายเกียร์ธรรมดาเข้าครบทุกเกียร์ไม่เด้งไม่หลุด ช่วงล่างแน่นเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังครับโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยนะครับพร้อมใช้พร้อมเที่ยวเครื่องดูโอด้วยครับคันนี้ เกียร์7สปีดครับเดินหน้า6ถอยหลัง1เล่มเอกสารก็มีให้ครบนะครับ 67,900 บาทนั่นเอง เบาะสวยครับห้องโดยสารสะอาดเบาะหนังสภาพดี หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบแอร์เย็นเล่มครบพร้อมใช้ครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับคันนี้อยู่นครนายก เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ